สวัสดีสมาชิกครับเชิญชม Volvo มือเดียวปี สองพันสิบสอง ครับ มาแล้วครับกับ เอส หกสิบ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นตัวเทอร์โบ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มือเดียวปี สองพันสิบสอง ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้แบบจัดเต็มเลยนะครับ สุดคุ้มแน่นอน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขายราคานี้นะครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้ครับ และก็มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ Volvo เป็นลำดับต้นๆ เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายและขวาปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้สีสวยสภาพดีขับได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่งนะครับ สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจกำเงินมาได้เลยครับ ขับกลับบ้านได้เลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาขับกลับบ้านไปได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ เปิดราคานี้เลยนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจกำลังหาอยู่นะครับ สุดคุ้มคุ้มมากๆนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้เครื่อง พันหกร้อย ออโต้เทอร์โบนะครับ เรสสวยมากๆนะครับ ไม่มีชนเลยนะครับ คันนี้ไม่มีชน ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่ดังนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจกำลังหารถยุโรปสักคันนะครับ ลองพิจารณาคันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สุดคุ้มเลยครับ มือเดียวป้ายแดง ปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้เทอร์โบนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครชอบ Volvo นะครับ เอส หกสิบ มาแล้วครับ เอส หกสิบ นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านกำลังเล็งหารถยุโรปนะครับ นี่เลยครับ สภาพดีราคาน่าสนใจ มาชมได้ มาทดลองขับได้เลยครับ ขายราคานี้นะครับ ทำความเข้าใจเตรียมเงินมาได้เลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลย บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ ราคานี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มเลยครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท ผ่อนได้ หก ปี รถพร้อมใช้สวยมากๆ สุดคุ้มแน่นอนกับ Volvo เอส หกสิบ ครับ